ผมเคยซื้อนะจนไม่มีเงินกินข้าวพูดจริงๆเลยอันนี้คือซื้อจนแบบว่าอีกเชื่อเงินหมดบัญชีจริงๆโอนจนหมดอ่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ channel DonnyXseed ครับ วันนี้ฮะอยู่กับรายการ xseed อยากคุยครับผมวันนี้เรามาคุยกันบ้างดีกว่านะเพราะว่าหลายๆคลิปที่ผ่านมาฮะรีวิวของกันไปเยอะแล้ววันนี้เรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับกระแสดราก้อนบอลดีกว่าภายในปีนี้นะเป็นกระแสที่รู้สึกว่ามาแรงนะครับผมเกี่ยวกับนักสะสมทั้งหลายเลยนะฮะจะรู้สึกว่ามีของสะสมที่เป็นลิขสิทธิ์ในไทยเราอะเยอะมากๆเลยนะครับผมเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้นะการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่อมตะนะดราก้อนบอล Z เนี่ยนะฮะเพราะว่ามีมาแล้ว37ปีโอ้โหนานมากเลยนะครับผมจนทุกวันนี้นะยังมีภาคใหม่ๆนะครับผมทำออกมาให้เราได้ดูกันอยู่เรื่อยๆเลยนะแล้วก็มีของสะสมออกมาทุกเดือนทุกอาทิตย์เลยออกมาจนแบบว่าของญี่ปุ่นนะไม่ใช่ของไทยแล้วนะออกมาให้เราสะสมกันเนี่ยพวกโมเดลอะไรพวกเนี้ยของใช้งานจับฉลากเนี่ยออกมาเป็นเดือนเดือนต่อเดือนเลยยิ่งงานเรซินนี้ออกมาแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมของสะสมให้เราจองให้เราพีกันนี้แบบว่าโอ้โหออกมาไม่ได้ดูเงินในกระเป๋าเราเลยนะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือของสะสมพวกเนี้ยมันอยู่กับเราได้นานได้ยาวเลยนะครับถ้าเราเก็บดีๆนะอย่างที่บอกว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับผมแต่มันก็ต้องแลกด้วยคุณค่าทางเงินที่เราหามาได้ <laughs> นะครับผมยิ่งหามาได้เยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งจิตใจก็จะยิ่งดีขึ้นเยอะเท่านั้น <laughs> แต่เงินมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับผมก็ให้ซื้อกันอย่างแบบพอดีพอดีนะครับผมอย่าให้มันไปเดือดร้อนนะครับผมนี่ก็สำหรับเพื่อนๆรุ่นใหม่ๆที่มาดูดีคลิปนี้นะก็ลองดูให้จบก่อนนะครับผมก็เผื่อเป็นแนวทางในการสะสมก็ได้นะหรือเป็นความสนุกไปแล้วกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านมาเห็นในช่อง DonnyXseed นี้นะฮะวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับของสะสมภายในปีนี้ฮะที่เป็นลิขสิทธิ์ที่ไทยนำเข้ามาให้เราเก็บกันโอ้โหถือว่ามีไม่กี่อย่างนะที่เป็นดราก้อนบอลนะน้อยมากๆเลยนะหลายๆปีที่ผ่านมาฮะส่วนมากที่เป็นของสะสมที่เป็นลิขสิทธิ์ไทยนะจะเป็นของแถมจากขนมซะมากกว่านะฮะคือของเด็กๆที่เด็กๆกินกันนะฮะแต่ปีนี้ครับแหวกแนวครับเอาใจผู้ใหญ่แน่นอนนะฮะตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะครับผมก็มีบริษัทลิโพนะครับผมได้ทำการซื้อลิขสิทธิ์มาฮะทั้งหมด5ลายนะฮะเป็นลายดราก้อนบอลนะครับผมแปะสลากขวดเลยนะฮะเป็นลายดราก้อนบอลทั้งหมด5ลายนะครับผมเป็นอะไรที่แปลกแนวแหวกแนวกว่าทุกปีที่ผ่านมาฮะนอกจากขนมมันปกติจะเป็นขนมของเด็กใช่ไหมปีนี้เป็นดิโพของผู้ใหญ่เลยต้องผู้ใหญ่เท่านั้นถึงจะกินได้นะฮะเด็กๆก็กินไม่ดีนะบอกให้อันตรายนะครับผมก็เป็นการเก็บสะสมได้นะฮะสำหรับผู้ใหญ่เลยเอาใจผู้ใหญ่จริงๆเลยอันนี้เริ่มมองเห็นแล้วว่าผู้ใหญ่สะสมเยอะกว่าเด็กนะฮะ <laughs> เพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้37ปีนะแล้วเด็กรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้ก็ยังรู้จักกันอยู่นะการ์ตูนเรื่องนี้นะถือว่าแบบเป็นการ์ตูนอมตะจริงๆนะอันนี้สุดยอดเดือนพฤศจิกายนเนี่ยปัจจุบันนี้เลยนะครับผมบริษัทอิชิตันนะฮะก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์นะฮะเป็นตัวละครดราก้อนบอลนะครับผม42แบบมาลงในขวดน้ำยี่ห้อเย็นๆโอ้โห 42 แบบเก็บกันให้ตาเหลือกไปเลยนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นการตลาดที่ดีมาก มีตัวละครเยอะ แล้วก็ให้เราเก็บกันเยอะๆนะฮะ มันต้องซื้อเยอะๆอยู่แล้วล่ะ ผมเชื่อเลยว่าสำหรับแฟนดราก้อนบอลนี้อย่างน้อยเห็นต้องหยิบติดมือมาแน่นอนนะครับผมมีแน่นอนครับอย่างน้อยจะครบไม่ครบก็ต้องมีซื้อนะครับ อาจจะเลือกเก็บบางตัว แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเก็บกันครบทุกตัวนะ ราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะฮะ ก็ลองไปตามหากันดูนะ มีทั้งหมด 42 แบบนะครับผม ถือว่าเป็นการตลาดที่เยี่ยม แล้วก็เดือนนี้นะก็ควบคู่กันมากับบัตร Rabbit Card นะครับผมที่เกี่ยวกับลายดราก้อนบอล3ลายเท่านั้นนะ เป็นบัตรที่เยี่ยมเลย บอกให้คำเดียวว่าเยี่ยมเลย สวยมากแล้วก็มีแถมกระเป๋าผ้านะครับผม3ลาย3แบบเหมือนกันนะฮะก็ซื้อคู่กันไปใบละ299 บาทนะครับผมใครที่ยังไม่มีนะลองไปหาซื้อได้ที่ตามสถานีรถไฟฟ้า BTS ทุกสถานีเลยนะครับ ปีนี้ของสะสมของเราเยอะจริงๆนะสำหรับลิขสิทธิ์ในไทยนะครับผมก็ลองดูครับถ้าใครยังไม่เคยเห็นว่าบัตร Rabbit หรือกระเป๋าเป็นยังไงก็ลองดูคลิปที่ผมรีวิวนะฮะล่าสุดอันนี้ครับนี่ตรงนี้เลยคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับก็เป็นการรีวิวนะฮะต้องขอขอบคุณบริษัท Rabbit ฮะที่สนับสนุนช่องฮะ DonnyXseed นะขอบคุณมากๆเลยฮะเป็นผู้สนับสนุนช่องรายใหญ่ครั้งแรกที่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายกับตัวเองมากๆเลยนะ <laughs> ที่ท้าทายแล้วทำด้วยตัวคนเดียวนะสุดยอดจริงภูมิใจอ่ะภูมิใจ <laughs> อยากจะบอกนักสะสมทุกๆคนนะเอาจริงๆเลยนะว่าเพื่อนๆคนไหนที่สะสมโมเดลหรือสะสมของที่เป็นเกี่ยวกับดราก้อนบอลนะฮะแล้วก็ในปริมาณที่เยอะๆถ้าเพื่อนๆสนใจที่อยากจะให้ผมไปถ่ายที่บ้านนะหรือของสะสมที่บ้านของเพื่อนๆนะครับผมก็ลองติดต่อมาที่ใต้คลิปนี้นะผมมีที่อยู่การติดต่อหมดเลยมีหลายช่องทางฮะไม่ว่าจะ Facebook เพจ Line ติดต่อได้หมดครับลองติดต่อมาพูดคุยกันนะว่าอยากให้ไปถ่ายนะครับอยากให้เพื่อนๆหลายๆคนได้เห็นอยากให้นักสะสมมือใหม่รุ่นใหม่ๆได้เห็นกันว่ามีอะไรบ้างแล้วก็มีพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆครับว่าที่ไปที่มาที่มาที่ไปเป็นยังไงกับการสะสมนะครับว่าทำไมถึงชอบสะสมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะให้เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเป็นประมาณไหนนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆรุ่นต่อๆไปนะครับผมเพราะว่านักสะสมอ่ะมันจะเป็นรุ่นสู่รุ่นนะรุ่นเก่าอาจจะหมดไฟอาจจะหยุดแค่ตอนนี้แล้วก็รุ่นใหม่ก็เข้ามาอาจจะมาแรงกว่ารุ่นเก่าก็ได้ก็ซื้อเก็บทุกอย่างเลยนะฮะลองดูครับผมก็มันเป็นอะไรที่มันมีความสุขนะมีความสุขจริงๆแต่แลกมาด้วยการเสียเงินนะฮะมันก็อาจจะทุกข์ตอนที่ถ้าเราซื้อเยอะเกินไป ก็ซื้อกันในปริมาณที่พอดีพอดีนะครับผมอย่าไปซื้อที่มันแบบว่าเดือดร้อนตัวเองเกินไปนะผมเอาประสบการณ์ของตัวเองมาพูดดีกว่าผมเคยซื้อนะจนไม่มีเงินกินข้าวพูดจริงๆเลยอันนี้คือซื้อจนแบบว่าไอ้เชี่ยเงินหมดบัญชีจริงๆโอนจนหมดอะเราจะกินอะไรวะเนี่ยแล้วคราวนี้เราก็ต้องเอาตัวที่เราซื้อมาไปทยอยขายเพื่อที่จะเอามาไว้กินให้มันถึงสิ้นเดือนนะฮะอันนี้ก็คือต้องดูดีๆนะอันนี้คือประสบการณ์จริงๆเลยเพราะว่าช่วงแรกๆที่สะสมอะช่วงแรกๆก็โอ้โหกี่ปีแล้วล่ะผมก็สะสมมาประมาณ 8-9 ปีแล้วล่ะก็สะสมช่วงแรกๆนี่ซื้อแบบเป็นบ้าเป็นบอเลยนะวันหนึ่งมีไปรษณีย์มาส่งที10กล่อง15กล่องแบบโอ้โห จนไปรษณีย์รู้จักอะนะฮะเพราะว่าส่งทีก็คุณคนนี้เลยคุณดอนนี่เต็มโต๊ะเลยนะครับผมก็เอาละฮะก็แกะมันเลยอะพอตอนแกะสนุกครับผมแกะมาถ่ายรูปเล่นพอถึงเวลาเอาละวะหาเงินกินข้าวไม่มีเราก็ต้องเลือกตัวที่แบบว่าพอขายออกไปได้ก็ขายออกไปก่อนแล้วขายนะราคามันไม่ได้เต็มๆอย่างที่เราซื้อมานะราคาแม่งต้องถูกกว่าที่เราซื้อมาอีกอะบอกเลยว่าสมัยเนี้ยโมเดลอะซื้อมาขายไปอะราคาไม่ได้ถ้าไม่ใช่ตัวที่มันเป็นตัว rare item หรือเป็นตัวที่มันหายากอะขายยากยากแน่นอนขายยากยากเลยขายยากแน่นอนฮะราคาต้องถูกแม่งถูกแบบเหมือนแจกฟรีอะนั่นน่ะเราจะเอาเงินไปกินข้าวอ่ะซื้อมา200ตัวหนึ่ง200สมมุตินะขายต้องเต็มที่เหลือ120หรือไม่ก็100ครึ่งครึ่งเลยเอาง่ายๆคือเอาไว้กินก่อนเลยจบเลยนะฮะเพื่อประคองชีวิตไปอย่าทำถึงขั้นนั้นดีกว่าเราพอตั้งสติได้ก็ผมก็เลยหยุดในการที่จะซื้อเยอะๆเราพยายามซื้อให้น้อยลงปริมาณที่เดือนหนึ่งอาจจะสักตัว2ตัวนะครับผมให้เหลือเงินไว้ประคองตัวเองให้มันถึงสิ้นเดือน <laughs> นี่คือประสบการณ์ของผมนะไว้เป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามาสะสมใหม่ๆนะก็ลองฟังดูว่าอย่าเพิ่งสนุกไปกับการสั่งซื้อนะเพราะว่าทุกวันนี้ของออนไลน์ฮะมันง่ายสั่งซื้อง่ายนะครับผมเราเป็นอันดับหนึ่งในการซื้อของนะฮะเราไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปถึงสถานที่แล้วค่อยซื้อเปิดเว็บแป๊บเดียวครับปึ๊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 บพิมพ์ขึ้นมาให้เราเลือกเต็มเลยนะฮะพอเลือกเสร็จมันคลิกง่ายจ่ายง่ายโอนผ่าน mobile banking ก็จบแล้วแป๊บเดียวเองแล้วก็รอของอย่างเดียวสนุกในการรอของไงของมาส่งเฮ้ยลุ้นไว้ข้างในตัวอะไรวะสวยไหมนะอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นอย่างนั้นอีกมันเลยทำให้รู้สึกว่าการใช้เงินในปัจจุบันเนี่ยคนเราใช้เงินเยอะขึ้นนะฮะแล้วก็ใช้อย่างประมาทด้วยนะครับผมก็ค่อยๆคิดนิดนึงค่อยๆหักห้ามใจหน่อยนึงผมไม่ได้สอนนะผมเอาประสบการณ์ของผมมาพูดให้เพื่อนๆฟังกันนะฮะก็ลองดูอันนี้คือผ่านมาแล้วทุกวันนี้ก็เข้าที่เข้าทางแล้วเต็มไปหมดแล้วครับผมก็ไม่มีที่เก็บเลยครับผมก็อย่างที่เห็นนะวางระเกะระกะอยู่ยังไม่มีที่เก็บเป็นหลักเป็นแหล่งเดี๋ยวรอดูนะครับผมคิดอยู่ว่าตอนแรกตั้งใจจะซื้อตู้มาหรือจะสั่งทำตู้แต่ผมยังดูอยู่ว่าจะทำเป็นแบบไหนจะทำเองดีหรือเปล่าหรือจะสั่งทำแบบอีกแบบหนึ่งนะผมมองแล้วผมจะเก็บเป็นชุดๆไปเนี่ยถ้าคิดได้แล้วทำคลิปมาให้ดูนะครับผมก็ลองดูนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะสอบถามก็ลองสอบถามกันใต้คลิปนี้ก็ได้หรือไม่ก็ในเพจ DonnyXseed นะครับผมก็ลองไปพูดคุยกันถ้าอันไหนผมรู้อันไหนผมตอบได้ผมก็จะตอบนะผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะผมแค่คนที่ชอบสะสมคนหนึ่งเท่านั้นนะแล้วก็เอาประสบการณ์ของตัวเองมาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังกันมารีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงนะไม่ใช่คนที่เก่งหรือไม่ได้มาสอนอะไรทั้งสิ้นเราก็ดูไปด้วยกันนะฮะแล้วก็มาวิเคราะห์ไปด้วยกันว่ามันดีหรือไม่ดีฮะ10คนความคิดไม่เหมือนกันแน่นอนฮะ10คนอาจจะมีเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างทุกคนมันมีความคิดของตัวเองหมดฮะเราต้องดูด้วยสายตาแล้วเราก็คิดเองว่าตัวนี้เป็นยังไงนะผมก็เอามาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันเฉยๆนะครับผมก็เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการซื้อหรือไม่ซื้อเท่านั้นนะฮะแต่ขออย่างเดียวนะขอให้ดูก่อน ดูกันบ้างนะฮะดูกันเยอะๆหน่อยนะติดตามกันแล้วก็ดูกันบ้างนะครับผมแล้วก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันดีกว่านะจะได้มีพลังในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็อย่างน้อยก็เป็น Xseed ด้วยกันทุกคนคือ Xseed หมดนะที่คนที่ติดตามเรานะฮะก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมตามเพจที่ผมลงไว้นะก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างก็อย่าเพิ่งไปเสียใจหรือเสียดายอะไรว่าตอนนี้ยังไม่ได้นะแต่คราวหน้าอาจจะเป็นของคุณก็ได้นะครับผมก็แจกไปหลายคนแล้ววันหนึ่งอาจจะเป็นของเราก็ได้นะครับผมนะไม่เสียหายครับเราเป็น Xseed เหมือนกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ต้องฝากกด Subscribe ฮะกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนก่อนใครเลยนะครับส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคลิปต่อไปนะจะทำอะไรรอดูรอลุ้นนะครับ แล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ